ค่ะคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับคุณยายไล่ค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 เนาะคุณยายเนาะ
ที่สอง
ค่ะ เป็นคลิปที่ 2 มือนี้วันที่ 11 แล้วมือนี้ค่ะ
11
มาตามคุณยายเนาะค่ะ อีกรอบหนึงเพราะว่าคุณยายเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะ คุณยายฝันได้จักมือแล้วคุณยาย
โอ้ยพันเมื่อวานนี่
ฝันหมู่ว่านนี่มือนี้มาตามวันที่
แรงว่านนี่
11 เนาะแสดงว่าฝันหมู่ว่านนี่เพิ่นว่าค่ะ
พันว่านนี่
บอกสู่ฟังในฝันแนวใดนอ
โอ้ยพันล้อแม่ใหญ่อยู่ไปใส่ดอก พันเห็นสร้างเพนยางอยู่ทางอยู่นายอยู่นายสั่น สร้างเท่าเลย <coughs> หลังจนคู่
โอ้
เพิ่นเท่า
เฒ่าแห้ง
ตัวเดียว บ่มีไผขี่เพิ่นก็กินหญ้าเลาะทางแม่ใหญ่นะโอ้ยจะไม่นางงามเนาะคุณแม่เอ้ยแม่ใหญ่ว่าบอกกับสร้างว่า
อืม ค่ะ อืม
ยางอยู่ไหนอยู่ไหนกินหญ้ามาแล้วแต่บ่มีไผมาหาเลยเห็นแต่แม่ใหญ่
โอ้
สร้าง คนก็บ่ว่าจังไดจังไดเศร้ากินตามภาษาสร้างน่ะนอนทาง
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็นั่งเบิ่งอยู่ ทางเบิ่งอยู่เฮือนไหน
อืม
สร้างเพิ่นสิมาแต่พุ่นมาแต่ทางพุ่น โอ้สร้างเฒ่าเด้นี่ว่า คันคนเฮาก็50 60ไปจักเนาะมัน หลังคู่เพิ่นนี่มันเป็นคู่
เฒ่าแห้ง
เพิ่นเฒ่า
อืมหนังจนเหี่ยวแล้วแม่นบ่คะ
บ่ได้ว่า หลังจนเหี่ยวบ่อ้วนดอกเพิ่นน่ะ
อืม โอ้ แต่ว่าหั้นตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้
สร้างพ่อแม่มันคนละมันหักบ่อ้วน
ค่ะ
เพราะว่าเราเฒ่า
อืม
คมอุลูดอยู่ไว้หลังนั่น สิตีเป็นจังไดบัดนี้
ถ้าแม่น คุณยายฝันเนี่ยคุณยายสิตีให้ตัวใด
ห่วยมันสร้างมือน้ำเก่าอยู่แล้วแม่ใหญ่สิตีให้เก่าหนึง
อืม เพราะว่าช้างมีตัวหนึ่งแม่นบ่คะ
สร้างมีตัวหนึ่งบ่มีไผมาเบิ่งมีแต่แม่ใหญ่
โอ้
991ก็ได้เพราะว่าแม่ใหญ่ก็คนเฒ่า สร้างก็เฒ่า
อืม ค่ะ
991ก็ได้เด้อ
991เนาะ ค่ะ
บาดนี้ต่อไปบาดนี้ไปหาเก็บผักเก็บหญ้าแล้วบาดนี้ออกจากหินสร้างได้นี่
ค่ะ ฝันในคืนเดียวกัน
พันคืนเดียวพันต่อเลย
ค่ะ
ไปหาเก็บผักเก็บหญ้าบาดโหกแม่ใหญ่หมุนไปว่ามันผักว่าพักดอนมี โอ้ที่ไปเบิ่งดอนนี่ก็น่าว่าหาได้ไปต้มแม่ใหญ่ว่า
ค่ะ
ไปฮอดเห็นผักและผักก็แคมบนเขาหลีกเลย ต้นผักน่ะต้นผักอีหุ่มน่ะ
ไปเบิ่งผักอีหุ่ม
ไปเอาผักอีหุ่มมันหกแม่ใหญ่ก็บุไปเลย
ในความฝัน
ในความพันนั่น
ค่ะ
มานี่ ไปหอดก็เห็นเขาถักเอาเลขมาโอ้เป็นไฟน้องมาเอาเลขแม่ใหญ่ว่า โอ้ยมันคืองามแต่นอเลขนี่แม่ใหญ่ว่า เลขเนี่ยคืองามแต่นอไฟน้องมาถาก แต่ว่าสีเหลือง
แต่ว่าเป็นสีเหลือง
อันยางกกใหม่มันเป็นสีเหลือง
อืแต่มันเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข668
668 เลขสามตัว
เลขสามตัว
ชัดเจนบ่
ฮะ
ชัดเจนบ่
ก็ชัดเจนน่ะเนาะไม่ใช่กลุ่มมึงสิ
โอ
มัน้ต่ำเขาถากต่ำ
อืม
ไม่ใช่ก็เลยกลุ่มโอ้ยคืองามแท้668ไม่ใช่ก็เลยว่า
ค่ะ
บาทนี้ 68688ก็ได้
เอาเป็น688นำกันไว้แม่นบ่
เออ 99กันไว้เลยเด้อ
ค่ะ
มันแน่นอนเลย
ค่ะ
เออหามันขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
แต่ว่าตัวที่เห็นที่เขาถากเปลือกไม้นี่
6 6 8 8 6 8เออ6
668
2ตัว
อ๋อ668เนาะค่ะแต่ว่าคุณยายให้กันไว้ก็คือ688นำแน่
เออ เออ
เป็นตัวกันของเพิ่นเนาะค่ะ
กันตัว
แต่ว่าเน้นนี่ให้เน้นตัวเห็นใน
เห็นต้นไม้
ต้นไม้
เออแต่ว่าสร้างนี่
เพราะว่าเขาถากเอาเลขแม่นบ่ในความฝันนี่
แต่ว่าสร้างเนี่ยเอา91
สั่งเอา91
เอออันเลข3ตัว991ก็ได้ไม่ใหญ่ก็เท่าดิ
สามตัว991รวมกับคุณแม่นำ
เออ
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขคุณแม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ
ก็เท่านี้ตัว
ค่ะ
เออ
ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆแต่ว่าฝันสองเทื่อ
สันสองเถื่อพันเห็นสร้างก่อนจังได้ไปเก็บผักบุกเข้าไป66
ป่านี่เป็นป่าอยู่ไสบัดนี้
อุ้ยป่าอยู่ทางพุ่น บนแม่ใหญ่ไปเออบ่หูอยู่ไสแต่ว่าทางตะเวนออก
บ่ฮู้ว่าอยู่ไสแม่นบ่ ทางตะเวนออก
เออ
บ่แม่นหม้องไปหาเกี่ยวข้าวพู้นบ่
บ่ทางนั้นแม่ก็ไปคือกันเกี่ยวเขาสิเป็นทางพุ่นว่าจะมาบอกแม่ก็ไปทางตะเวนออกตัวไปหาเขา
โอ้ ต้นไม้นี่พอฮู้บ่ในความฝันว่าเป็นต้นหยัง
ต้นย่าง
ต้นยาง
เออดีละบ่ใหญ่เลย
ก็บ่ใหญ่แรง
เพิ่นถากอยู่ต่ำเออมันถากแพงของเขานี่ โอ้ยมันหยังน้อสีเหลืองแม่ใหญ่ก็บุกเข้าไปเนาะผักมันอยู่จังซี่
ค่ะ
ต้นไม้เพิ่น ถ้าก็เลขอยู่จังซี่แม่ใหญ่ก็ไปส่องโอ้ยเลขตัวนี้668
โอ
โอ้คืองามแท้ก็เลยว่า
้
เออ ให้โชคให้ลาภเด้อปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางแม่ใหญ่มาหาเก็บผักเก็บหญ้าแม่ใหญ่ก็บอกไปตามภาษาแม่ใหญ่นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็มาเห็นบาดนี้ โอ้ คนเอาเลข ต้นย่างเนี่ยมันออก ยางมันออกนี่เป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลืองเลย
เออ บ่แดงดอก
ค่ะบัดนี้ในความฝันนี่คุณยายเห็นเลขแล้วคุณยายฝันจั่งใดต่ออีกบ่
พันต่อไปก็กลับมาเฮือนมาซ่านแล้วบัดได้พักได้หญ้า ก็มาคุยแว่แว่ที่ละโอ้ยข่อยเห็นเลขข่อยเห็นเลขโอ้ก็พ่อใหญ่
อืม
อันความพันได้นี่
ค่ะ
เออข่อยเห็นเลขข่อยเห็นเลขข่อยไปเก็บผักบุกเข้าไปจักเป็นไผไปถากเอาเลข
อืม
668แม่ใหญ่ก็ว่ามาแก่พ่อใหญ่ในเฮือน
โอ้ โอ้
ความพันได้นี่
ค่ะ
บ่ได้เว้ากันสดๆดอกความพันมาหอกกับโพธนาแล้วเว้ยมาเฮือน
ค่ะ
โอ้ยไปเก็บผักกับพ่อเลขจักเป็นไผไปถากเอาเลข ไผถากก็สร้างแม่ใหญ่ว่า
อืม
สิซื้ออยู่แม่ใหญ่เลยว่า
ค่ะ
เออเห็นคักเห็นแน่ เฮาว่าสิเฮาก็
อืม
หูเมื่อเลยบาด้
โอ ซ้ำนี่ก็หูเมื่อ
ซ้ำนี่หูเมื่อบาดนี้มาเว้าให้พ่อใหญ่ฟังตื่นขึ้นมา
อืมค่ะ บัดตื่นขึ้นมาก็เลยมาเว้าสู่กันฟังอีก
เว้าให้พ่อใหญ่
อืม ค่ะ
โอ้ย เจ้าว่าข่อยเว้าแฮงบ่คืนเจ้าปากอีหยังล่ะเพิ่นว่าพ่อใหญ่ เพิ่นว่าเฮาไล่ปากแต่เฮาคุยเรื่องเลขนี่นะ
โอ้ โอ้
เฮาก็เว้าแฮงๆเพิ่นว่า
ในความฝันฝันจนได้คุยออกมาอีหลี
เออบาดพ่อใหญ่ว่า
แต่ว่าหันบ่เป็นภาษา
บ่เป็นภาษาพ่อใหญ่ว่าเจ้าเว้าอีหยังล่ะเมื่อคืนบ่โอ้เพิ่นว่าเฮาเว้า
อืม โอ้
เฮาบ่ได้เว้าได้เฮาว่าเฮาเว้ากับเลข
ค่ะ แสดงว่าฝันคักแรง
เออเฮาบ่เว้ากับเลขตัว
ค่ะ
เฮาว่าแนวเว้ากับพ่อใหญ่ต้นนา
อืม
แปลว่าเฮาฝันว่า
ค่ะ
โอ้ยข้อยฝันเห็นเลข ข้อยฝันเห็นเลขตีลำคืนข้อยว่าสิ เพราะว่าต้นยางต้นยางบ่ใหญ่ดอกต้นยางน้อยเขาว่าสิเออฝันยังไงล่ะเพิ่นว่าผู้ใหญ่ถาม668เขาว่า
ค่ะ แต่ว่าจำตัวเลขได้ชัดเจนเลย
โอ้ยก็จำได้จนเขียนไว้ข้างเฮือน
ค่ะ
แล้วมันหลง
ค่ะ
เออ
ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลเกี่ยวเข่าเนาะค่ะ
รถไถหน้าไถเขาเกี่ยวเขา
ค่ะ เกี่ยวเข่ารถแก่เข่าแก่ เครื่องเกี่ยวเนาะค่ะ หลายค่ะผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านของคุณยายเนาะค่ะก็สิมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามารบกวนแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังลูกล่ะเบิดแล้ว
มีซ้ำนี่เนาะค่ะ ให้คุณยายเพิ่นไปพักผ่อนเนาะค่ะ รบกวนเวลาเพิ่นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณยายไล่ได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันคลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะค่ะ ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝัน เห็นช้างใหญ่เพิ่นว่าโตบักใหญ่เพิ่นว่าช้างนี่เป็นช้างแม่เพิ่นว่าค่ะ ย่างเข้ามาผ่าน นำทางเพิ่นว่า เห็นนำทางนี่ละเพิ่นว่า กำลังกินหญ้านำทางเนาะค่ะ คุณยายนี่ก็เลยว่าอุ้ยช้างมาแต่ทางใดเนาะคือตัวใหญ่แท้ว่าซั่น กินกินหญ้าว่าซั่นบอกช้างเนาะค่ะ ช้างนี่ก็กินหญ้านำทางเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆเพิ่นว่า คุณยายเพิ่นก็เลยตีตัวเลขให้เป็น991เนาะค่ะ กับ91ในความฝันนี่เพิ่นตีให้เลข3ตัวกับ2ตัว991นี่เพิ่นตีมาจาก เก้าตัวที่แรกนี่เพิ่นตีมาจากคุณยายเองเนาะค่ะคุณยายน้ำเก่าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเก่าตัวที่สองนี่ตีมาจากช้างเพิ่นว่าช้างน้ำเก่าเพิ่นว่าส่วนหนึ่งนี่ตีมาจากช้างตัวหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็น991เนาะค่ะเลข3ตัว91นี่ก็ตัดออกมาจาก3ตัวเนาะค่ะหรือว่าเลขตีจากฝันช้างเป็นเก้าช้างตัวหนึ่งตีเป็นหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นคุณยายเพิ่นก็ฝันมาอีกเพิ่นว่าฝันต่อไปอีกเนาะค่ะ ฝันว่า ไปเก็บผักเพิ่นว่าหมุนป่าหมุนดงไปเพิ่นว่าโฮกปานใดก็หมุนไปเพิ่นว่าหมุนไปแล้วไปพ้อ ต้นยางเพิ่นว่าแต่ว่าต้นบ่ใหญ่เพิ่นว่าต้นซ้ำหนึงนี่ล่ะแต่ว่าไปพ้อห้อยเขาถากเอาเลขเพิ่นว่าคุณยายนี่ก็เลยแนมเบิ่งเพิ่นว่า แนมเบิ่งแล้วจังไดจังเห็นยางไม้น่ะ มันเป็นตัวเลขเลยเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าเป็นตัวสีเหลืองเพิ่นว่าค่ะเป็นตัวสีเหลืองเป็นยางไม้แต่ว่าเห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าเลข3ตัวเนาะค่ะเห็นชัดเจนแบบคักเพิ่นว่าค่ะ668เพิ่นว่าค่ะวงกลมให้เนาะค่ะเห็นเลขในต้นไม้เนาะค่ะตัวสีเหลือง668เพิ่นว่าค่ะ หลังจากเห็นเลขแล้วเนาะค่ะ คุณยายนี่ก็ได้กลับมาเฮือนเพิ่นว่า ในความฝันนี่กลับมาเฮือนกลับมาเฮือนแล้วก็มาเว้าสู่สามีฟังเนาะค่ะว่าข้อยเห็นเลขเพิ่นว่าค่ะ อยู่ในต้นไม้ข้อยไปเก็บผักข้อยเห็นเขาถากเอาเลขแล้วข้อยเห็นเลขสามตัวในต้นไม้เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ มาเว้าสู่สามีฟังเนาะค่ะ ในความเป็นจริงนี่ ตอนกลางคืน คุณยายนี่ละเมอเว้าเนาะค่ะ คุณยายเว้าสู่ฟังว่าคุณยายนี่ละเมอเว้าออกมาเนาะค่ะหันจักเว้าเป็นภาษาหยังเนาะค่ะเว้าออกมาว่าเจ้าของฝัน สามีของคุณยายก็เลยถามเนาะค่ะยามมื้อเช้ามาว่าเมื่อคืนนี่เจ้าเว้าอีหยังว่าซั่นเจ้าคือเว้าพำๆพึมๆผู้เดียวเพิ่นว่า คุณยายก็เลยว่าข่อยกลับมาเฮือนแล้วข่อยมาเว้าสู่เจ้าฟังว่าข่อยเห็นเลขเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็เลยให้แนวทางในฝันต่อที่สองนี่เนาะค่ะ เพิ่นให้ก็คือ668เนาะค่ะ เป็นเลขเห็นในต้นไม้แล้วก็ตัดเลนเนาะค่ะก็66ค่ะ68 99แล้วก็96เป็นตัวกันเนาะค่ะ เป็นแนวทางของคุณยายไล่ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ